ว่ามีอยู่คนหนึ่งยังไม่ได้ทำนะ
เฮ้ยทำเมื่อกี้เต้นไปแล้ว
เห็นหรือเปล่าว่ามีคนหนึ่งไม่ได้ทำนะคะ
เมื่อกี้พี่ไม่เห็นนะฮะเมื่อกี้ sin ก็เต้นอยู่นะ
เห็นไหมเดี๋ยวถามคนข้างล่างดีกว่าเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม ไม่เห็น
ก็เขาบอกกังนัมสไตล์ก็กังนัมสไตล์ของ
ค่ะ
sin คือท่าเนี้ยฮะ ทำไมอ่ะ ผิดเหรอ
โอเคค่ะ ยอมแพ้ดีกว่า
แมวเดี๋ยวเต้นตรงนี้เดี๋ยวดีวีดีขายไม่ออกฮะ
โอเคน่ารักมากเลย เออ
ในดีวีดีเรามีเต้นด้วย
ดีไหมดีไหมเออ
อื มค่ะ
ลิงคูล่าลิงคูล่าดีไหม
มีอะไรจะฝากไหม ถ้าไม่เต้นมีอะไรจะมาฝากไหม
อ่า
มีอะไรจะฝากนะฮะ
เพลงซึ้งๆสักประโยค เพลงใหม่ๆ
โอเค
อะไรเงี้ย
ได้ก็ เพลงใหม่ ฝากเว็บไซต์แล้วกัน www.singularband.com นะฮะก็เข้าไปอัปเดตผลงานได้แล้วก็ เมื่อกี้ใครถ่ายคลิปเขาไว้แล้วก็ถ้าจะเมต